สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ ครูนัทจะพาไป ร้านกาแฟนะครับที่ ที่ขึ้นชื่อของอำเภอหนองกี่นะครับ เดี๋ยวร้านอะไร เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ เอาบอกชื่อร้านให้ก็ได้นะครับ ร้านนี้ก็ปรับเปลี่ยนมาหลายแบบแล้วนะครับ ตอนนี้มีทั้งรีสอร์ทมีทั้งแบบบาร์นั่ง drink นะครับแต่วันนี้เราไป ไปดื่มกาแฟนะครับ ตอนเย็นนะครับ ไม่เป็นไรนะครับคงนอนหลับอยู่แล้วครับ ไปกันเลยนะครับภูธารานะครับภูธารานะครับ ที่รูปปลาใหญ่ๆอยู่ด้านหน้านะครับ ทางไปเข้าโคราชนะครับ มีร้านเดียวนะครับ เดี๋ยวเราไปเลยนะครับ ติดตามด้วยนะครับ ครับสวัสดีครับ ตอนนี้เราก็ถึงแล้วนะครับ ร้านคอฟฟี่ภูธารานะครับ ทางไป อ่า โคราชนะครับ ดูดูบรรยากาศนะครับ โอ้สวยมากนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยว่าจะสวยขนาดไหนนะครับ ไปกันเลย ครับตอนนี้เราก็ถึงหน้าร้าน ภูธาราคอฟฟี่นะครับนี่หน้าร้านสวยมากนะครับ ดูบรรยากาศ นี่ สวยมากนะครับ ครับก็ได้มาแล้วนะครับก็คือเราสั่ง dark โกโก้นะครับของภูธารานะครับวันนี้อร่อยหรือเปล่าเดี๋ยวลองชิมดูนะครับว่าเต็มสิบเราจะให้เท่าไหร่นะครับสำหรับอ่า dark โกโก้นะครับ ถามว่ารสชาติเป็นไงนะครับสำหรับ dark โกโก้นะครับก็ อร่อยนะครับใช้ได้นะครับก็ประมาณ ให้เก้าจุดเก้าจุดเก้า เก้าจุดเก้านะครับเต็มเต็มสิบนะครับ ก็ถือว่ารสชาติค่อนข้างดีเลย รสชาติค่อนข้างกลมกล่อมติดปลายขมนิดๆก็เป็น อ่ารสชาติของโกโก้นะครับก็ก็ถือว่าอร่อยนะครับก็ก็ฝากติดตามด้วยนะครับร้านนี้นะครับอ่า ภูธารานะครับแต่วันนี้เรามากับเพื่อนครูนะครับ นี่ มากับเพื่อนครูนะครับเราเราสั่ง dark โกโก้นะครับนี่ นี่ อันนี้บรรยากาศชั้นสองนะครับของภูธารานะครับ ครับสำหรับวันนี้คลิป มาดื่มโกโก้นะครับที่ร้านภูธาราก็จบไปแล้วนะครับฝากติดตามด้วยนะครับร้านนี้นะครับภูธารานะครับคอฟฟี่นะครับทางไปโคราชนะครับซ้ายมือนะครับ ซ้ายมือทางไปโคราชนะครับออกจากที่ขายไก่ย่างประมาณสองร้อยเมตรนะครับฝากติดตามด้วยนะครับภูธาราแล้วเจอกันใหม่นะครับคลิปหน้าจะไปที่ไหนคอยดูนะครับฝากกด subscribe กดไลค์แล้วก็กดแชร์ออกไปให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ